ห้าสิบ โอ้โหเอ้ยจิ้งจอกต่อครับ ปั๊บเอ้ย scatter โอ้โห มองไม่ทัน scatter มัวแต่ดูลาย scatter เข้านะฮะ bet ห้าสิบครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมีก๊อกแก๊กรีวิวนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Slot PG กับเกม Spirit Wonder นะฮะ หรือว่าเกมผีญี่ปุ่นนั่นเอง วันนี้ ดูซิว่ามันเป็นเกมแบบที่แอดยังไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวเรามารอโหลดกันแป๊บหนึ่งโอเค ไปกันเลยฮะ
あなたはどこからいらっしゃったのですか？
อย่าขอแนะนำนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองนะฮะ แล้วก็วิธีการดูเว็บตรงนะครับ ให้ดูก่อนนี่มันจะมีทุก bet เลยเห็นไหมตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันจะไม่มีขั้น bet นะฮะ ส่วนถ้าเป็นเว็บเอเย่นเนี่ยมันจะมันจะข้าม สอง บ้าง สี่ บ้างอะไรเงี้ยนะฮะ แต่วันนี้แอดจะมาเริ่ม bet สองบาททุนสามร้อยบาทดูซิว่าเราจะได้เท่าไหร่โอ้กดรับไปนะฮะ โอ้โห ทีเดียวเข้า scatter นะครับทุกคน ไปฮะ free spin สิบครั้ง กับ bet สองบาท ตัวคูณเห็นไหมครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าข้างบนมันจะมีคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบห้านะฮะไปฮะ แล้วมันจะมีแผ่นป้ายออกมาครับ ถ้าแผ่นป้ายเนี้ยมันจะหมุนตัวต่อโอ้โห มาฮะโอ้โหกับป่าครับไปฮะดอกเดียวร้อยสิบห้าบาทมาอีก แผ่นป้ายมาอีกฮะหมุนปะตัวเจครับ โอ้โหเก้าสิบหกบาทครับ มาอีกไหมโอ้โหไม่ต่อฮะ ทีเดียวครับทุกคน bet สองบาทครับ เว็บตรงเล่นตามเวลาฮะแตกแน่นอนครับ พี่หมีบอกเลย ไปครับแต่เราไม่ต้องทุนเยอะหรอกครับสล็อตเน้นปั่นฮะจับตามช่วงเวลาครับ ปะไปครับ scatter มาหนึ่งตัว โอ้ตัว Y ต่อครับ โอ้แผ่นป้ายฮะตัวนี้ต่อตัว Q นะฮะ scatter มาฮะ ผีญี่ปุ่นเอาเรื่องไหมโอ้โหผีญี่ปุ่นยังไม่มาครับ ร้อยสิบสามบาทครับ ปั๊บปั๊บโอ้โหสิบมาฮะแผ่นป้ายที่สามมามาตัว Y แผ่นป้ายสามมาไหม ปั๊บโอ้โหถ้าดอกนี้เต็มเต็มหน้าเลยนะฮะเนี่ย ตัว J ไปครับ A โอ้โหไม่มา อีกหกทีฮะยังอยู่ใน free spin อยู่นะครับ ปั๊บ มาผีญี่ปุ่นฮะผีคอยาว ปั๊บอืม อีกห้าทีครับ
いい夢を見た。
ตัว Y ต่อฮะ เก้าอืมโอ้โหอีกตัวเดียวนะอีกช่องเดียวช่องกลาง เต็มคาราเบลเลยนะเมื่อกี้ถ้าเข้าไปครับอีกทีเดียวฮะ
見つけたよ。
ปุ๊บโอ้โห จึ๊บ โอ้โหไม่ต่อนะอีกตัวหนึ่งฮะช่องสาม
血を欲しがっているのか。
ตัวเคมาช่องสองไหม โอเคต่อฮะ ปุ๊บ ผีโอ้โหมาครับ scatter มาหนึ่งตัวฮะ
本当の安らぎとは何だろう。
อืมไม่ได้เห็นฟรีใครฟรีนะฮะ ดอกแรกครับ free spin โอ้โหไปแล้วสี่ร้อยห้าบาทครับ ทุนสามร้อยนะฮะตอนนี้เป็นเจ็ดร้อยนะครับ เฮ้ยมาไหม โอ้โหมานะฮะกดแล้วมาคลิกแล้วมาเลยนะฮะในชั่วโมงนี้ ติดตามขอรับตารางโบนัสจากพี่หมีได้เลยนะฮะเดี๋ยวพี่หมีทิ้งไลน์ดีไว้ให้ เล่นตามช่วงโอ้โหมาครับปั๊บโอ้โหเต็มหน้าครับ คาบุกิหรือเปล่าเขาเรียกคาบุกิ สิบสองบาทครับ ไปฮะโอ้โหผีคอยาวไม่มา อุ้ยตัวนี้ครับคาบุกิไหมสิบอือ
見つけたよ。
สิบต่อครับเรามีเรามีเปิดกล่องฮะ เอป่ะอือ ไปอีกสามโอ้โหตานี้ไม่เรื่องเลย ปั๊บ แจ็คโอ้โหเจได้อยู่ฮะ
まだまだね。
เค อุ้ยโอ้ได้อยู่ครับสามสิบหกบาทคูณเก้าแล้วฮะ
私はこの山の鬼王。
โอ้มาไม่ต่อครับคูณเก้า สี่สิบบาทครับ
血を欲しがっている。
เราจะมาเล่นแบบเพิ่ม bet กันนะครับคลิปนี้เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หมีเดี๋ยวพี่หมีเพิ่ม bet ให้ดูเราเอาแบบกำไรมาเพิ่ม bet อย่างงี้ไหมโอเค เล่นตามกันดูตามกันทั้งคลิปเลยฮะ ไปครับ
最後の心を。
หาเงินแบบ จะง่ายก็ไม่ใช่ง่ายฮะ แต่แบบถ้าเรามานั่งเล่นอย่างเงี้ยตามเวลามันก็ไม่ได้ทุกคนครับการ เกมนะมันมีได้มีเสียอยู่แล้ว อ่าตอนนี้เจ็ดร้อยหกสิบ ขึ้นไป ดูนะลองดูมันมี bet เท่าไหร่ อ่า bet ห้าสิบไปเลย เจ็ดร้อยหกสิบโอ้โหโอ้โห bet ห้าสิบ โอ้โหเอ้ยจิ้งจอกต่อครับ ปั๊บเอ้ย scatter โอ้โห มองไม่ทัน scatter มัวแต่ดูลาย scatter เข้านะครับ bet ห้าสิบครับทุกคน
食らいなさい。
ลายมันดีไง ลายมันดีไงมันเลยต้องขึ้น bet เก้าโอ้โหไม่ไม่มีเก้าห้าสิบบาท ลายมันดีต้องขึ้น bet ฮะไปครับ โอ้โหมาฮะแผ่นป้ายมาต่อไหมอุ้ยกลับป่าหรือเปล่าโอ้โห โอ้ถ้ากลับป่าเต็มคาราเบลเลยครับทุกคนมาโอ้สิบก็ไม่ไปครับ bet ห้าสิบ
食らいなさい。
ปั๊บ
まだまだね。
สิบโอ้ยังสิบได้อยู่นะฮะจิ้งจอก จิ้งจอกมาไหม โอ้โหไม่มาฮะ เบสห้าสิบครับพันแล้วครับผม ไปฮะ
見つけたよ。
กับปะกับปะมาครับอืม
それ。 <laughs> 来たよ。
มาจิ้งจอกไปครับ
まだまだね。
โอ้โหดอกโอ้ดอกนี้ห้าร้อยนะฮะแผ่นป้ายมาแผ่นป้ายอีกสามครับตัวนี้
血を欲しがっているのか。いい度胸だな。
เคนะฮะ ดอกเดียวหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแผ่นป้ายมาอีกครับ
私はこの山の。
กะโอ้โหผีคอยาวไม่มี โอ้พันเจ็ดครับ ขึ้นไปห้าสิบ โอ้โหขึ้นเบ็ดร้อยเลยดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย สามร้อยนะสองพันแปดแล้วครับตอนนี้เจโอ้โหเจมาครับ
勝敗は血筋で。
เก้าไหม อืมเอไม่ออก โอ้ไปฮะ โอ้โหไปห้าสิบสุดๆแล้วฮะวันนี้กำไรพอสมควรนี่นะฮะสองพันแปดแล้วครับ ไล่เบสดูนะฮะถ้าชั่วโมงถ้าชั่วโมงไหนมา ไม่รู้ว่าเล่นตามพี่หมีก็ได้ครับ ยังไงมันก็ได้ฮะมันมันมันก็มีได้กับมีเสียนะโอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับพี่หมีสวัสดีครับ